ลุงก็เข้าใจหลานทุกอย่างแหละ แต่ลุงมันคนนอก คงเข้าไปช่วยอะไรหลานไม่ได้อะ
ช่วยได้สิลุง ลุงชำนาญเรื่องสมุนไพรอ่ะ ช่วยจัดยาพิษให้หนูสักขวดเถอะนะ
เฮ้ย มันเท่ากับว่า ลุงเนี่ย สมรู้ร่วมคิดนะลูก
น่าลุง ถ้าเกิดว่าไม่มีแม่ผัวอะ หนูคงสบายกว่านี้
กวาดบ้านเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปเก็บของที่มันเกะกะอยู่ในห้องครัวด้วยนะหล่อน
ในครัวค่อยเก็บวันหลังได้ไหมคะแม่ เดี๋ยวหนูต้องไปรีดผ้าให้พี่กรณ์อีก
นี่ ฉันบอกให้ไปเก็บก็ต้องไปเก็บ
แต่วันนี้หนูยังไม่ได้พักเลยนะคะแม่
หุบปาก แกเป็นสะใภ้บ้านนี้แกไม่มีสิทธิ์ที่จะเถียง
หนูไม่ได้เถียง หนูแค่อธิบายให้แม่ฟัง
ฉันอยู่กับตะกอน ไม่เคยมีปัญหา แต่พอแกก้าวเข้ามาในบ้านนี้ มันมีแต่ความวุ่นวาย
ความวุ่นวายอ่ะ คุณแม่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองต่างหากค่ะ
นี่แก จำไว้นะ อย่าได้มาต่อปากต่อคำกับฉันอีก
แม่ท่านก็แก่แล้วอ่ะ ท่านก็เป็นแบบนี้แหละ พิมพ์อภัยให้ท่านเถอะนะ
ถึงขั้นทำร้ายตบตีกันแบบเนี้ย จะให้พิมพ์อยู่ต่อได้ยังไงคะ
เอาหน่าพิมพ์ อดทนหน่อยนะ ยังไงท่านก็เป็นแม่ของผม
เราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันได้ไหมอะ พิมพ์ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ
ผมทิ้งท่านไปไม่ได้จริงๆพิมพ์ ยังไงก็คงต้องอยู่ดูแลท่านจนกว่าจะสิ้นบุญนะ
ดูแลจนกว่าจะสิ้นบุญเหรอ ได้ ฮะ หนูทำอะไรอ่ะ ก็ดูผิดในสายตาเขาไปหมดเลยอ่ะ
เอาหน้าลูก ยังไงเราก็สะใภ้เขา มันเป็นเรื่องธรรมดานะระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้
แต่ถึงขั้นตบตีกันแบบเนี้ย หนูไม่ไหวแล้วนะคะ
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยนะ ลุงก็เข้าใจหลานทุกอย่างแหละ แต่ลุงมันคนนอก คงเข้าไปช่วยอะไรหลานไม่ได้อะ
ช่วยได้สิลุง ลุงชำนาญเรื่องสมุนไพรอ่ะ ช่วยจัดยาพิษให้หนูสักขวดเถอะนะ
เฮ้ยนั่นมันเท่ากับว่าลุงเนี่ยสมรู้ร่วมคิดนะลูก
อ่าลุง ถ้าเกิดว่าไม่มีแม่ผัวอะ หนูคงสบายกว่านี้ ตอนนี้หนูทุกข์มาก ช่วยหลานเถอะนะ
หนูคิดดีแล้วเหรอลูก
คิดดีแล้วค่ะ
เอาเอา แล้วลุงจะช่วย จงปฏิบัติตามที่ลุงสั่งอย่างเคร่งครัดเลยนะ มันเป็นเรื่องสำคัญมาก จากนี้ไปหนูพิมพ์ต้องเข้าครัวทำอาหารที่แม่ผัวชื่นชอบอย่างตั้งใจทุกๆมื้อ แม่ผัวอยากกินอะไร ก็จงสรรหามาให้เขา แล้วใส่ยาพิษเนี่ยผสมลงไปในอาหาร แล้วอย่าใส่หมดในคราวเดียวล่ะ ใส่วันละน้อย พิษจะไปสะสมในร่างกายเอง แล้วแม่ผัวก็จะค่อยๆป่วยลง ที่สำคัญนะหนูพิมพ์ เราต้องพูดจาดีๆกับแม่ผัว อย่าขึ้นเสียงหรือว่าเถียงเขาเป็นอันขาด ต้องเอาอกเอาใจและเชื่อฟังเขาในทุกๆเรื่อง ทำให้เหมือนว่าเราเนี่ยรักเขาจริงๆวันข้างหน้าเมื่อเขาตาย จะได้ไม่มีใครสงสัยเรารู้ไหม อย่าลืมนะ จงปรนนิบัติแม่ผัว ดุจดังว่าเขาเป็นแม่แท้ๆของเราเลยทีเดียว <laughs> จำไว้นะลูก
แม่หนูทำข้าวมาให้ค่ะ
ขอบใจยะ
น้ำค่ะคุณแม่
ขอบใจ
แม่คะแตงโมเย็นๆค่ะ
ขอบใจจ้ะหนูพิมพ์
เดี๋ยวหนูขอตัวไปทำกับข้าวนะคะ
จ้ะ พิมพ์เอ้ย พักบ้างก็ได้นะลูก เห็นทำตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแม่เนี่ยเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
อืมพอแล้วจ้ะหนูพิมพ์ แม่จะอ้วนไปซะก่อน
พอแล้วจ้ะดาริ่ง
อืมนี่ ตั้งแต่หนูพิมพ์มาทำกับข้าวให้แม่ทุกมื้อทุกมื้อนะ แม่เนี่ยสุขภาพดีขึ้นตั้งเยอะเลยนะ
อืมนั่นสิช่วงนี้แม่รู้สึกแบบ แข็งแรงกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอ่ะ
อืม ต้องขอบใจหนูพิมพ์นะ แม่เนี่ยโชคดีจริงๆเลยที่ได้หนูพิมพ์มาเป็นสะใภ้ ต้องเป็นแม่สีบ้านสีเรือน เอาอกเอาใจปฏิบัติแม่เป็นอย่างดี แล้วก็ดีกับแม่ทุกๆเรื่องเลยแหละ
อืมดูแลผมดีทุกเรื่องเหมือนกันครับแม่
จำไว้นะกรณ์ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วอ่ะ ยังไงลูกก็อย่าทิ้งสะใภ้คนนี้ของแม่ อย่าทำให้เขาเสียใจ รู้ไหม
<laughs> รับทราบครับคุณแม่ <laughs> เอากินดีกว่าปะ กุนเชียงเห็นแม่กินทุกวันเลย
อื
<laughs> อร่อยไหม
มนี่แหละ อร่อยนะแม่เนี่ยโอ้โห ยั้งปากไว้ไม่อยู่ แต่ต้องยั้งไว้หน่อยลูก
กินจนอ้วนเลย
แน่ว่าแม่อ้วนยังไง
อ่า
สร้อยข้อมือเส้นเนี้ย แม่เก็บไว้ตั้งแต่แม่สมัยสาวๆเลยนะ แม่ให้พิมพ์จ้ะลูก
ขอบคุณค่ะคุณแม่
โอ้โห นี่มันสร้อยที่แม่รักแม่ห่วงที่สุดเลยนี่นา
ไม่ต้องขอโทษพิมพ์ด้วยนะลูก ที่เมื่อก่อนเนี้ยแม่มองพิมพ์ผิดไป
หนูก็ต้องขอโทษแม่เหมือนกันนะคะ ที่เคยก้าวร้าวใส่
บ้านหลังนี้มีความสุขจริงๆเลย
ถ้าจะให้มีความสุขมากกว่านี้ ลูกสองคนนะก็ต้องมีหลานมาให้แม่อุ้มได้แล้วนะ
อืม
ไม่อยากอุ้มหลานอะ
ไงพร้อมยัง
ลุงจางลุงจาง ช่วยหนูหน่อย ตอนเนี้ยแม่สามีหนูอ่ะดีกับหนูแล้วก็รักหนูมาก รักหนูเหมือนลูกแท้ๆ และหนูก็รักท่านมาก หนูไม่อยากให้ท่านตายแล้ว ลุงช่วยหายาถอนพิษให้หนูหน่อยนะ
เอ้ย <laughs> เอ้ยหนูพิมพ์เอ้ย <laughs>
หัวเราะอะไรอ่ะลุง มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะลุง หนูไม่อยากให้แม่สามีตายแล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกหลาน
ไม่กังวลได้ยังไงคะ หนูรักท่านดุจแม่แท้
<laughs> ฟังนะลูก ลุงไม่เคยให้ยาพงยาพิษอะไรกับหลานเลย
ๆฮะ จริงเหรอลุง
อืม จริงสิ ไอ้ที่ให้ไปน่ะ มันก็เป็นวิตามินบำรุงร่างกายทั้งนั้นแหละลูก ไม่มียาพิษอะไรทั้งนั้นแหละ จำไว้นะลูก ยาพิษที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ย มันคือยาพิษในใจของเรา ยาพิษในใจของเราก็คือ ทัศนคติที่ไม่ดีต่อแม่ผัว ความมีทิฐิ เข้าใจไหมลูก นั่นแหละคือยาพิษที่ร้ายแรง ตอนเนี้ยยาพิษในใจของเราเนี่ยนะนะ ก็ได้ถูกชำระล้างออกไปจนหมดแล้ว ด้วยวันเวลา ด้วยความรัก และการปฏิบัติตัวที่ดีต่อแม่ผัว ความรักทั้งหมด ที่เราเนี่ยมอบให้แม่ผัวทุกวันทุกวันทุกวัน จนกลายเป็นความเคยชิน มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ไม่เสแสร้ง นั่นแหละ ยาพิษมันก็หายไปจากในใจเรา <laughs> เข้าใจไหมลูก
จริงเหรอลุง
อืม
หนูขอบคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ให้ข้อคิดข้อปฏิบัติกับหนู
อืม
ไม่อย่างนั้นหนูคงโดนตาบาปไปทั้งชีวิต หนูขอบคุณลุงมากจริงๆค่ะ
เออ
หนูขอบคุณลุงมากจริงๆ
<laughs> ไม่ต้องห่วงลูก อ่ะ อ้าว เออ <laughs> เฮ้ย